บางสิ่งไม่ควรจำถ้ามันทำให้ใจเราเจ็บ แต่บางสิ่งเราก็ควร
ตามถ้าหมดวาสนาต่อกัน สักวันก็ต้องปล่อยมือ การเดินจากไปของใครคนหนึ่ง เขาได้เลือกแล้ว ว่านั่นคือหนทางที่ดีที่จะนำพาเขาไปสู่ความสุข สิ่งที่เราควรทำคือไม่ใช่รั้งเขาเอาไว้ แต่ควรให้อิสระ ปล่อยให้เขาได้ไปเจอทางที่ดี และมีชีวิตใหม่ๆ แล้วเราจงเก็บเรื่องราวในอดีต เอาไว้เป็นประสบการณ์สอนใจ เพราะความรักไม่ใช่การเป็นเจ้าของชีวิตใคร แต่ความรักคือการแชร์ทุกเรื่องราวในชีวิตที่เหลืออยู่ กับคนที่เรารัก และเขาก็รักเรา
คือถ้าเขาจะไปคนมันจะไปมันก็ไปเว้ยคือดีแค่ไหนมันก็ไปเพราะนั้นให้มันไปเออไม่ต้องรั้งคือหนูนี้ใจตลอดว่าถ้าหนูดีเท่านี้แล้วดีแบบนี้แล้วจริงใจขนาดนี้แล้ว support ช่วยเหลือแบบนี้แล้วแล้วคุณยังไปเอองั้นเหมือนเราเหนื่อยมากๆแล้วเราคุยกับเขารู้สึกว่าเขารู้ว่าเราดีในขณะที่คนรอบข้างตัดสินไปแล้วว่าเราไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ทุกครั้งที่เราหันมาหาเขาเขาคือคนที่บอกว่าเราคือคนที่ดีแล้วไม่ต้องสนใจใครคุณคือคนที่ดีพอแล้วไม่ต้องเปลี่ยน
เป็นแฟนมึงรูปกูมึงยังไม่เคยลงเลย status ยังตั้งว่าซิงเกิลอยู่เลยต่อ
นี่คือไง จะมาทะเลาะแค่เรื่อง Facebook แค่นี้ใช่ปะไปไร้สาระที่อื่นไป
เออ กูไร้สาระ งั้นถ้ามึงเป็นแฟนกูจริงๆนะ มึงกล้าโพสต์รูปกูมึงลง Facebook ปะล่ะ
เพื่ออะไร
ก็ให้คนอื่นเขารู้ไปเลยว่ามึงกับกูเป็นแฟนกัน ให้เขารู้ไปเลยว่ามึงอ่ะ ไม่ได้อายที่มีกูเป็นแฟน มึงกล้าปะล่ะ
มันเป็นเรื่องศีลธรรมถึงเวลานั้นหรือถึงเวลานี้ พี่ก็ไม่เลือกที่จะเป็นเมียน้อย พี่มีความรู้สึกว่า เรารักตัวเองมากกว่าที่เรารักเขา บางทีศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้นะ พอเรามาเห็นความจริงอะว่าไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนหรอก เรื่องเรื่องคือรักตัวเองให้เป็น รู้จักให้เกียรติตัวเอง ศักดิ์ศรีนะมันกินไม่ได้ก็จริงนะ แต่มันทำให้เรายืนอย่างเงี้ยได้ทุกครั้งไม่ว่าใครจะก้มหน้าขนาด
แสดงว่าพี่หมดความรักเค้กแล้วใช่ไหมจ๊ะ
คนอย่างกูไม่เคยหมดความรักจากมึง
แล้วพี่หมดอะไรอ่ะ
กูหมดความอดทนกับมึง
แล้วทำไมพี่ไม่เลิกกับเค้กไปแล้วแล้วรู้รอดเลยอ่ะ
ที่กูไม่เลิกกับมึงนี่มึงรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไร
ก็เพราะกูยังเสือกรักมึงอยู่ไง
โอ้โหคำนี้ซึ้งมากโดนใจกูอย่างแรง
โบราณเขาว่าไว้นะทะเลาะกันเนี่ยอย่าให้ข้ามคืน เพราะเมื่อเราทะเลาะกันข้ามคืนไปแล้วนะเราก็ไม่รู้มันจะจบเมื่อไหร่ ต่างฝ่ายต่างทิฏฐิก็คืนเดียวก็ไม่ได้แล้ว และอาจจะต้องเป็นเราเองเนี่ยนะที่ต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง